สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ได้บอกไว้ว่าจะ มาทำคลิป2ตัวบนตรงๆแบบ9คู่ให้ พ่อแม่พี่น้องได้นำไป ใช้เป็นแนวทางกันนะครับสำหรับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่2ตัวบน9คู่ตรงๆนะครับสถิติก็เดินมา11งวดติดนะครับเดินมา11งวดติด โดยเราจะใช้หลัก10บน3ตัวนะครับหลักหน่วยบน3ตัวนะครับ ส่วนวิธีคิด เดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังนะครับ11งวด ผมจะทำ สถิติย้อนหลังให้ดู1 2 3 4งวดนะครับ จะทำสถิติย้อนหลังให้ดู4งวด โดยเราจะไปดูของ งวดวันที่ 16/3 ก่อนนะครับ หลัก10ผมทำได้9 2 3นะครับ 2 บวก 2 บวก 5 เท่ากับ 9 นับเพิ่มไป3แต้มแล้วนับเพิ่ม1แต้มนะครับก็จะได้หลัก10 3ตัว เมื่อได้หลัก10 3ตัวเราก็จะมาตั้งไว้3แถวนะครับคือ9 2 3นะครับตัวละ3แถวนะครับ แล้วหลักหน่วย ก็จะเป็นหลักหน่วยบนแบบ3ตัวเช่นกันนะครับ หลักหน่วย2บวก6บวก2เท่ากับ10นะครับเอาเศษมาวาง ได้0นับเพิ่ม2แต้มนับเพิ่ม2แต้มนะครับ ก็จะได้0 2 4นะครับแล้วก็ไปวางไว้ที่หลังหลัก10ที่เราวางไว้นะครับก็คือ90 92 94 20 22 24 30 32 34นะครับ ผล รางวัล งวดวันที่ 16/3 เลขที่ออกก็คือ 9890นะครับ422ข้างล่าง19นะครับ2ตัวบนก็คือ22นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับ เลข2ตัวบนคือ22นี่นะครับ22เข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆ11งวดติดนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็เอา วิธีคิด ไปคิดกันนะครับเดี๋ยวเรา จะไปคิดงวดวันที่ 2/5 พร้อมกันนะครับ ส่วนตัวเลขผมทำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคิดกันใหม่อีกที สำหรับงวดวันที่ 1/4 นะครับงวดวันที่ 1/4 หลัก10นะครับ8บวก0บวก5เท่ากับ13นะครับดึงเศษมาวางนะครับแล้วนับเพิ่มไป3แต้มนับเพิ่ม1แต้มเราก็ได้หลัก10งวดวันหลัก10แบบ3ตัว งวดวันที่1/4นะครับเราก็ได้3 6 8 3 6 7นะครับ3 6 7ตั้ง3ไว้3แถวแนวตั้ง6ไว้3แถวแนวตั้ง7ไว้3แถวแนวตั้งนะครับ เราก็จะได้ หลัก10 3 6 7นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย9บวก7บวก2นะครับ9บวก7บวก2ก็เท่ากับ18นะครับ18ดึงเศษมาวางเช่นกันเช่นเดิมนะครับก็ได้8 0 2นะครับเราก็ไปจับ คู่กับหลัก10ที่วางไว้ นะครับก็ได้3 8 3 0 3 2 6 8 6 0 6 2 7 8 7 0 7 2นะครับ ผลรางวัล งวดวันที่1/4เลขที่ออกคือ4 7 2 2 7 0นะครับข้างล่าง50นะครับ05นะครับ2ตัวบนคือ70นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับ2ตัวบนคือ70อยู่ตรงนี้นะครับ70เข้าตรงๆนะครับ งวดวันที่ 16/4 งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 16/4 หลัก10เรา3บวก7บวก5เท่ากับ15นะครับดึงเศษมาวาง5นับเพิ่ม3แต้มนับเพิ่ม1แต้มก็จะได้5 8 9นะครับ5 8 9 5 3แถว8 3แถว9 3แถวนะครับหลัก10ส่วนหลักหน่วย7บวก8บวก2เท่ากับ17ดึงเศษมาวางเช่นกันนะครับก็จะได้7บวก2เป็น9บวก2เป็น1นะครับหลักหน่วยงวดวันที่ 16/4 นะครับก็จะได้791นะครับ ก็ประจับคู่กันได้57 59 51 87 89 81 97 99 91นะครับ ผลเลขที่ออกก็คือ100787นะครับ2ตัวบนคือ87นะครับ87หลัก10เลข8หลักหน่วยเลข7นะครับ87อยู่ตรงนี้นะครับก็เข้าตรงๆนะครับสถิติ ว่ากันไปตามสถิตินะครับเข้ามา11งวดติดนะครับเข้ามา11งวดติดแบบตรงๆนะครับ งวดวันที่ 2/5 จะเป็นงวดที่12นะครับ ขอให้สูตรเดินต่อนะครับเราไปดูวิธีคิดนะครับวิธีคิดของเลขตัวนี้นะครับ เลขตัวที่1ของหลัก10นะครับ ผมจะใช้ เห็นไหมเอ่ย ผมจะใช้หลักพันนะครับหลักพันของรางวัลที่1บวกด้วยหลัก10ของรางวัลที่1 3ครั้งแล้วบวกด้วยหลักหน่วยของรางวัลที่1 1ครั้งนะครับออกมาเป็นเลขตัวนี้นะครับ ตัวตั้งของหลัก10ส่วนเลข1ตัวนี้นะครับเลข1ตัวนี้มาจาก หลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่1นะครับเลข5คือเลขคงที่นะครับ เมื่อนำไปบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์ให้นับเพิ่มไป3แต้มแล้วนับเพิ่ม1แต้มนะครับ สำหรับงวดวันที่ 2/5นะครับ หลักพัน0ไปบวกด้วยหลัก10 3ครั้ง8บวกกัน3ครั้งก็เท่ากับ24นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข7 24บวก7เป็น31นะครับดึงเศษไปวางคือเลข1ส่วนหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่1เลขที่ออกคือ143นะครับแล้วก็คือเลข1เลข5ไปวางนะครับ1บวก1บวก5เท่ากับ7นะครับนับเพิ่ม3แต้มเป็น0นับเพิ่มอีก1แต้มก็เป็น1นะครับ หลัก10บนแบบ3ตัวงวดวันที่ 2/5นะครับเราได้701นะครับก็วางไว้เช่นเดิมนะครับ7 3แถวแนวตั้ง0 3แถวแนวตั้งนะครับและ1 3แถวแนวตั้งนะครับ เราไปดูวิธีคิด หลักหน่วยนะครับวิธีคิดหลักหน่วย เลขตัวแรกนี้นะครับก็จะมาจาก ผม ขออนุญาตพับกระดาษ นิดนึงนะครับ มันจะได้เห็นตัวเลขชัดๆนะครับ นี่นะครับ เลขตัวนี้ วิธีคิดหลักหน่วยนะครับวิธีคิดหลักหน่วยแบบ3ตัวเลขตัวนี้นะครับมาจาก การที่ผมใช้หลักร้อยบนนะครับบวกหลักหน่วยบนแล้วไปบวกด้วยหลัก10 3ตัวล่างครั้งที่1นั่นเองนะครับก็คือ7บวก7บวก4นะครับก็เท่ากับ8นะครับตัวนี้นะครับส่วนเลข2ตัวนี้ครับเลข2ตัวนี้ก็จะมาจากการที่ผมใช้ หลักร้อยครั้งที่3นะครับ บวกกับหลัก10ครั้งที่3 2ครั้งแล้วไปบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่4นะครับ4บวก7บวก7 11เป็น28นะครับ4 11 18นะครับ18 18บวก4เป็น22นะครับก็เท่ากับนี่นะครับส่วนเลข2ตัวนี้คือเลขคงที่นะครับเมื่อผลลัพธ์ ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วก็ให้นับเพิ่มทีละ2แต้มนะครับ สำหรับหลักหน่วยงวดวันที่ 2/5 เราได้246นะครับ246เราก็ไปจับคู่กันนะครับจับคู่ กับ หลักสิบที่เราวางไว้นะครับก็คือ72 74 76 02 04 06 12 14 16นะครับ9ชุดนี้นะครับ คาดว่าจะมีมา2ตัวบน1คู่นะครับ ซึ่ง อันนี้ ที่ผมทำไว้ ในคลิปที่แล้ว ผมยังค้นหาสูตรนี้ไม่ได้นะครับยังไม่ได้คิดค้นสูตรนี้ แต่คราวนี้พอคิดค้นมาแล้วเลขที่มันตรงกัน2ตัวนะครับ2ตัวก็คือ14นะครับ14กับ12นะครับ14กับ12นะครับเลขที่มันตรงกัน ก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองนำไป พิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับ เน้น2ตัวนะครับเน้น2ตัวที่12กับ14นะครับ12กับ14 3ตัวจัดกันไปตามแต้มก็คือ นี่นะครับ512 514นะครับ514เท่ากับ0แต้มอันนี้เป็นตัวกันไปนะครับ เรามาเน้นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ จริงๆแล้วผม อยากจะ เรามาดูกันตรงนี้นะครับนี่นะครับ เรามารันดูกันนะครับว่า นี่สามตัวบนนะครับสามตัวบน เวลาพอไหมเอ่ย เพราะ วิดีโอผมจะถ่าย ตั้งไว้ที่ประมาณ27 นาทีนะครับ เราดูนะครับซูม ผมซูมผิดตัวโทษที ต้องซูมตัวนี้ครับ ว่าแล้วทำไม3ตัวบนนะครับ3ตัวบน2/5/64นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่า เลขแต่ละสูตร ผมจะใช้ เลขแต่ละสูตรที่ผมลงให้ดูนะครับ ก็จะมี เลขเด่นบน813นะครับ560นะครับ916ส่วนเลข41นี้มันจะเป็นสูตร10หน่วยบนนะครับเด่นที่10หน่วยบนนะครับ แล้วเราไปที่1 2 3เลยนะครับ1 2 3เรามี2สูตรนะครับ1 2 3 และสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งก็คือ6 1 2นะครับ6 1 2นะครับอันนี้คือสูตรเด่นบนนะครับอันนี้ รวบรวมมาจากสูตรเด่นบนนะครับทุกสูตรแล้วไปดูหลักร้อย หลักร้อย ของเราได้ เลขคี่นะครับ เราไปดูที่หลักร้อยเลยนะครับ เราไปดูที่หลักร้อย วางหลักร้อย หลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยเราได้เลขคี่นะครับหลักร้อยเราได้เลขคี่ นะครับ1 3 5 7 9นะครับ หลักสิบเราก็ได้เลขคี่นะครับหลักสิบเราก็ได้เลขคี่9 1 3 5 7นะครับส่วนหลักหน่วยเราได้เลขคู่นะครับหลักหน่วยบนเราได้เลขคู่2 4 6 8 0นะครับ และมีสูตร4 1 4 1สูตรนี้ เด่นที่10หน่วยบนนะครับ เด่นที่10หน่วยบน นี่นะครับเด่นที่10หน่วยบน ตามสถิตินะครับเด่นที่10หน่วยบนแล้วก็วางไว้ที่ นี่10หน่วยนะครับคือ4 1นะครับ ส่วนแต้มนะครับแต้ม ก็ทำไว้ ให้ชมแล้วนะครับทั้งวิธีคิดทั้งผลที่ออกมานะครับ แต้ม110หน่วยเราได้4 4 5 8 9นะครับ แต้ม110หน่วย4 5 8 9นะครับส่วนแต้ม10หน่วยบนนะครับแต้ม10หน่วยบน แต้ม10หน่วยบนคือเด่นแต้มเด่นคือ0 3 5นะครับแต้ม10หน่วยบน0 3 5นะครับแต่แล้วเรา มาประมวลผลกันดูนะครับประมวลผลกันดูว่า ตามสูตรแล้ว เราจะได้ เด่นบน เลขอะไรนะครับ เห็นยังครับ นี่คือชุดสรุปนะครับผมสรุปเน้นให้ ตามนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสรุป3ตัวบน ชุดวัดใจ นะครับชุดนี้ตัดมาจาก50ชุด นะครับ50ชุดที่ผมวางไว้ หน้าเฟซไปนะครับวางหน้าเฟซไป มาจาก50ชุดนะครับ ก็จะมา ตัดเหลือ 11 ชุดตัดเหลือ4ชุดชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ เป็นตัวที่ใช่นะครับ ขอให้ชุดที่เหลือนี้เป็นตัวที่ใช่นะครับ เรา ลองเอา10หน่วยบนสูตรใหม่ใส่เข้าไปอีกนะครับ10หน่วยบนสูตรใหม่ หลัก10เราคิดได้เมื่อสักครู่นะครับหลัก10เราคิด ได้เมื่อสักครู่นะครับ701นะครับ701หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเราได้246นะครับอันนี้คือสูตรใหม่นะครับเราจะเอาไปรวมกัน เรา มา หาผลวิเคราะห์นะครับ ถ้าใคร พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจการวิเคราะห์แบบ ใช้โปรแกรมนะครับ ก็เม้นเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมจะมาบอกวิธีนะครับนี่คือ เลขเด่น สูตรเด่นที่ผมให้ไปนะครับ มันจะมี ตามนี้นะครับ ผมจะใช้ตามสูตรนะครับเอามารัน เข้าโปรแกรมให้พ่อแม่พี่น้องดูเพราะถ้าคิด ก็คงจะอธิบายยาวนะครับ ถ้าจะคิดกันสดๆก็คงจะอธิบายยาว เราเข้าโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับงวด3ตัวบนงวดวันที่ 2 เดือน 5 2564 นี้นะครับ2 พฤษภาคม ผมขอสรุป3ตัวบนไว้ตามนี้นะครับ สรุปแบบเน้นๆนะครับ คือ 512 นะครับผมเน้น 512 เน้นไปที่ 512 นะครับสำหรับอีก3ชุดคือตัวกันนะครับอีก3ชุดนี้คือตัวกันนะครับ32 58 12 14 นะครับ ตัวเด่นสุดคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผลจะออกมาเป็น ยังไง ก็ ต้องว่ากันไปตามสูตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็อยากจะให้ สูตรของผมเดินต่อทุกสูตรนะครับ ผมก็อยากจะให้สูตรของผมเดินต่อทุกสูตร เพื่อ จะได้เป็นแนวทางและ เป็น หนทางที่จะได้เงินเจ้ามือมา ใช้จ่ายกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็ ลงทุนกันไปเยอะแล้วนะครับ ลงทุนเยอะถูกน้อย ได้มาก็ไม่คืนทุน แต่เราทำไงได้นะครับชีวิตเรามันคน หวังพึ่งไสยศาสตร์ไปได้เราก็ต้องพึ่งดวงตัวเองนี่แหละครับ หมั่นทำบุญ สร้างกุศลกันไว้ครับเผื่อบุญกุศลจะกลับมาหนุนนำเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากแนวทางนะครับ สรุปฟันธงตัวนี้นะครับ3ตัวบน คลิปนี้ผมจะ ตั้งชื่อคลิปว่า2ตัวบนสูตรใหม่นะครับ2ตัวบนสูตรใหม่ ถ้าใคร ติดตามใครชมก็จะรู้ว่า ติดตามชมทุกคลิปก็จะรู้ว่า สูตรไหนมันเข้าสูตรไหนมันไม่เข้านะครับ ผมก็ สำหรับงวดที่ผ่านมามันหลุดหมดทั้ง3สูตร ก็ทิ้งมันไปครับเราเอาหาของใหม่เข้ามาทดแทนนะครับ และ สิ่งที่ผมคาดหวังไว้ก็คือ อยากจะให้สูตรเดินต่อ ไปอีกอย่างน้อยสัก3งวดนะครับสูตรที่ผมคิดได้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ แล้วก็ภาวนา ขอให้สูตรมันเดินต่อนะครับ ยกมือท่วมหัวสาธุเลยครับขอให้สูตรเดินต่อนะครับ ใครที่ชอบลงทุนก็ลงทุนไป9ชุดชุดละ10 บาทชุดละ10คู่ละ10 บาทก็เท่ากับ90นะครับ90ลงทุน90 บาทบาทละ60ก็ได้600กินน้อยๆนะครับกินนานๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากแนวทางไว้เท่านี้นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากด ดูและกดคอมเมนต์ ให้เป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ